กับวันนี้เราก็จะต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องต้นบุกนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราได้ เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาของ ป่าไม้นะครับกรมป่าไม้เกี่ยวกับเรื่องการ ปลูกพืช ปลูกไม้ป่ายังไงให้มันโตเร็ว การดูแลอย่างไร การใส่อินทรีย์วัตถุอย่างไรนะครับ สิ่งที่เราอยากเห็นความสมบูรณ์ของป่าไม้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทาง ศักยภาพหรือชีวภาพของป่าเนี่ยนะครับ มันก็คือมีความหลากหลาย ถ้าเราปลูกป่าอย่างเดียวโดยที่เรามีแต่ต้นไม้เนี่ย มันก็จะ ดูแล้วไม่ได้ประโยชน์ มากเท่าที่ควร สิ่งที่ได้ประโยชน์มากคืออะไร ก็คือการที่เกิด รายได้จากในป่าขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าบุกก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ การที่เราปลูกบุกเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าโดยธรรมชาติเนี่ยบุกเนี่ยอย่างเช่นเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยบุกก็จะในป่าก็จะไม่มีละนะครับเขาก็จะเมื่อย้อนหลังไปสองสามเดือนที่แล้วเนี่ยบุกก็จะโทรมแล้วก็แห้งไปก็เหลือแต่เง่าเหลือแต่หัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยหนึ่งปีเขาก็จะขึ้นมาอีก ถึงจะเง่าใหญ่หัวใหญ่แค่ไหนก็ขึ้นมาแค่ต้นเดียว แต่ทำยังไงเราถึงจะเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรเห็นว่าการที่เราสามารถเอาของป่า เป็นเป็นโดยธรรมชาติเนี่ยเราสามารถที่จะมาเลี้ยงให้มันโต สามารถที่จะได้ประโยชน์จากการที่เอาไปใช้ประโยชน์ก็คือเอาไปทำอาหาร เพราะฉะนั้นต้นบุกตอนนี้เดือนเมษานะครับ ของเราก็ยังจะแทงหน่อนะครับ สามารถแทงหน่อออกเรื่อยๆ ถ้าหากว่าเราตัดนะครับ ถ้าเราตัดก็จะได้หน่อจำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น นะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นอันนี้กำลังออกนะครับ อันนี้ก็กำลังแทงใหม่นะครับ ด้านหลังนี้ก็กำลังแทง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันอยู่ในป่าเนี่ยนะครับ ถ้ามันอยู่ในป่าโดยธรรมชาติเนี่ย มันก็จะแห้งไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกบุกไว้ในในป่า ประโยชน์ของมันก็คือไม้ป่าเราจะได้น้ำแล้วต้นบุกจะไม่มีคำว่าโทรมคำว่าโทรมก็คือหมายถึงว่า ถึงเวลาก็พักหัว แล้วก็ ขาดไปแล้วก็โตมาใหม่นะครับที่เราจะให้ดูนะครับ นี่ก็คือหัวบุกนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะทำอาหารนะครับ อร่อยมากนะครับ อย่างเช่นเราเห็นตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นกระปุ่มกระป่ำอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีแกนในอยู่อันนึงนะครับ พอดีอันนี้โดนจอบสับนะครับ จะมีแกนในแบบนี้ครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปหนึ่งปี เขาก็จะขึ้นมาแค่หนึ่งต้นต้นนี้ ไอ้ส่วนข้างๆนี้ก็จะฝ่อหมดนะครับเนี่ยครับ อย่างนี้จะฝ่อหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรขุดมานะครับพอขุดมาแล้วก็บริหารจัดการ การบริหารจัดการก็คือ เราสามารถแกะนะครับ อย่างเงี้ยครับ เราสามารถแกะปลูกบางทีท่านบอกว่าเอ๊ะตัวเนี้ยมันมันสามารถปลูกได้ไหมเคยดูบางคนของออกคลิปเนี่ยเขาจะใช้ลูกตามใบ แต่อันนี้เราเป็น เราเรียกว่าบุกบ้านนะครับเราสามารถแกะนะครับเนี่ยครับ แกะตัวเนี้ยครับก็เดี๋ยวเขาก็จะเกิดอยู่ปลายๆนี่นะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้เกิดแค่ปลายๆนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็สามารถเกิดขึ้นมาอีกนะครับแล้วปลายก็เกิดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นหนึ่งหัวเนี่ยเราจะได้ อย่างน้อยสี่ห้าสิบต้นนะครับสี่ห้าสิบต้นเพราะฉะนั้นอยากให้เกษตรกรเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์ความรู้นะครับแล้วถ้าเราปลูกป่าเราสามารถหาบุกมาปลูก หัวใจของมันคืออะไรครับคืออาหารนะครับเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านเราแต่ทุกวันนี้เรากลับ <coughs> ไม่ได้ความสำคัญ กับอาหารพวกโดยธรรมชาติเวลาเขาขายในท้องตลาดนี่ ค่อนข้างแพงมากเลยนะครับค่อนข้างแพงเพราะว่าปีหนึ่งมากินครั้งเดียวแต่จริงๆแล้วเราสามารถกินได้ตลอดปีถ้าเรามีองค์ความรู้ตรงนั้นนะครับมีองค์ความรู้นะครับเราพยายามแกะนะครับเดี๋ยวเราก็ เพราะว่าปีหนึ่งแล้วนะครับที่เราเก็บข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องบุกไม่ต้องปล่อยให้เขา เอ่อพักหัวนะครับไม่ต้องให้เขาพักหัวเราสามารถที่จะลดน้ำตลอด พอลดน้ำตลอดแล้วเขาก็สามารถที่จะมีต้นนะครับมีต้นมีหัว ให้เราได้มีโอกาส บริโภคตลอดนะครับตลอดอันนี้เราก็จะแกะนะครับเดี๋ยวเราจะทำ ข้อมูลนะครับตามข้อมูลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับเราอยากจะให้ทางกรมป่าไม้นะครับ ได้มีโอกาสส่งเสริมเกษตรกรให้เต็มรูปแบบคำว่าเต็มรูปแบบก็คือถ้าเราไปดูใน โลกโซเชียลเนี่ย โดยเฉพาะหัวบุกนะครับโรงงานลูกชิ้นเจเนี่ยเขารับซื้อไม้อันอยู่แล้วนะครับแล้วราคาก็ดีนะครับต่อไร่ก็ได้เยอะนะครับได้เยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเก็บข้อมูลนะครับไม่ใช่ว่าเรา ดูโลกโซเชียลแล้วเราก็เอามาเปิดเผยเราทำมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับทำมาประมาณปีหนึ่งแล้วว่าเรามั่นใจว่าบุกเนี่ยสามารถปลูกได้ตลอดปี แล้วก็มีผลผลิตตลอดปีได้นะครับโดยเกี่ยวกับเรื่องลำต้นเขานะครับทำเอาต้นไปขายแกงนะครับแกงเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเราจะ แกะนะครับเราแกะเราก็จะเพาะให้ดูแล้วเราเดี๋ยวเราจะ เอามีดปอก หัวนี้ให้ดูนะครับว่า หัวเขาทำขนมแกง บางท่านบอกเอ๊ะมันบุกมันจะคันไหมนะครับอันนี้เราแกงมาหลายเที่ยวแล้วนะครับเอ้เราทำขนมมาหลายเที่ยวแล้วนะครับโดยเฉพาะเราเรียกว่าบวชบวชก็คือการที่ ใช้กะทินะครับใช้กะทิแล้วก็ใช้น้ำตาลเคี่ยวมาแล้วก็เอาบุกไปใส่นะครับถ้าที่เราลองอยู่ดูอยู่แล้วนะครับว่าพอเราปอกหั่นเสร็จก็ แช่น้ำเกลือก็คือล้างน้ำเกลือนิดนึง แล้วก็สามารถ เอาไปใส่กะทิทำได้เลยแต่ถ้าเราคิดว่าแหมไม่ค่อยมั่นใจเลย ต้มน้ำก่อนนะครับเอาต้มน้ำพอมันสุกแล้วเทน้ำออกแล้วทีนี้ก็เอา หัวบุกอันนี้นะครับที่เราหั่นแล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในกะทิก็จะอร่อยอีกนะครับถามว่ามันเกิดการคั้นไหม ผมกินมาหลายเที่ยวแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าสิ่งที่เราก่อนที่เราจะเปิดเผยคลิปนะครับเราก็พยายามทำนะครับพยายามทำ แล้วถามว่าเนื้อบุกเนี่ย รสเป็นยังไงนะครับผมเชื่อได้ว่า มันหลายๆชนิดยังแพ้ เนื้อบุกครับเขาจะเหนียวแล้วก็นุ่มนะครับ ฟูไหมก็มีส่วนฟูด้วยนะครับเพราะว่ามันบางอย่างเหนียวแต่ไม่ฟูบางอย่างก็ฟูนะครับแล้วกินซุยๆไม่เหนียวนะครับแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างกินแล้ว อร่อยมากนะครับอร่อยมากบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ประโยชน์นะครับเราก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็มาเปิดเผยหลักความจริงว่ามันสามารถที่จะได้ประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะไม้ป่านะครับเนี่ยครับพอเราแกะหมดแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้อีกนะครับแกะจนหมดนะครับ พอแกะพอแกะเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปอกเปลือก นะครับ นะครับ เขาจะออกสีเหลืองๆนะครับออกสีเหลืองๆนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำ ขนมต่อนะครับเอาไปทำขนม เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหั่นนะครับหั่นทำขนมนี่จะอร่อยมากๆเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยเราทำกินมาหลายเที่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวหัวนี้เราก็ จะเอาไปทำขนมต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการเพาะเราจะเพาะอย่างไรแล้วพอขึ้นเป็นต้นแล้วเราก็มาใส่ถุงต่อหรือถ้าเกิดว่าเรามีป่าไม้อยู่แล้วนะครับเราวางสปริงเกอร์ในป่าไม้เลยแล้วป่าไม้จะโตตามที่เราต้องการเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปเรื่องการต้นไม้ของเราที่ปลูกไว้แล้วก็จะบอนออกมานะครับสูงประมาณสามเมตรสี่เมตรนั่นคือหลักความจริงที่เราพยายามเสนอต่อสังคมว่าสังคมต้องอยู่ให้ได้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างไม้ป่าก็ต้องมีผลผลิตนะครับในป่าให้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูนะครับวิธีการเพาะของเราครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ที่เราเพาะเขาไว้นะครับจะเห็นความหลากหลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้น ไอ อะไรบัวหิมะนะครับเราก็เอาเง่ามาเพาะเพาะเขาไว้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใส่ถุงได้แล้วนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเผือกนะครับเป็นเผือกหัวใหญ่นะครับเป็นเผือกภูเขาไฟนะครับเป็นเผือกหัวใหญ่เราเคยทำได้หัวหนึ่งประมาณเก้ากิโลนะครับในคลิปของเราก็มีนะครับหัวเดียวเก้ากิโลมันจะมีหัวเล็กๆอยู่สามหัวที่อยู่ข้างๆพอเราหัวเล็กออกแล้วก็จะได้ประมาณสี่กิโลครึ่งหัวใหญ่เลยได้สี่กิโลครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรานะครับ เป็นเกษตรกรนะครับเราต้องมีความ พัฒนานะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับเราเกลี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็เอา เอาที่เรา นะครับ เนี่ยครับ แล้วเอามาเรียงเลยนะครับไม่ต้อง เอ่อตรงเนี้ยถ้าเกิดเราจะแยกจริงๆนะครับมันสามารถออกไปได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็วางเรียงอย่างเงี้ยครับเพื่อเวลาขุดจะได้ขุดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็เขาจะขึ้นมาหัวละ หนึ่งต้นหนึ่งต้นนะครับแล้วเราก็เอาไปใส่ถุงเลี้ยง พอใส่ถุงเลี้ยงเสร็จแล้วเราก็เอาไปลงดินหรือว่าถ้าเรามีน้ำนะครับก็สามารถที่จะ เอาต้นไปใส่ในในแปลงของเราเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเกษตรกรสนใจข้อมูลนะครับว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นหลัก ความจริงไหมมันสามารถทำได้ทั้งทั้งปีไหมก็สามารถโทรมาพูดคุยได้นะครับสามารถโทรมาพูดคุยได้เราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทำนะครับหรือว่าบางท่านบอกเอ๊ะหน้านี้มันจะมีเหรอต้นบุกก็มาดูได้นะครับเพราะว่าอันนี้เราถ่ายทำณปัจจุบันเลย นะครับถ่ายทำณปัจจุบัน นะครับเรียงอย่างนี้นะครับพอเรียงเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะเอา เอาอินทรีย์วัตถุกบ นะครับ อันนี้เราจะได้เยอะนะครับได้เป็นร้อยๆต้นนะครับถ้าเราไปปลูกในป่าก็ทำให้ป่าของเราเกิดความสวยงามนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็แกะออกอีกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแกะออกไปอีกครับ ถ้าเราไม่แกะก็จะได้ต้นเดียวนะครับ อย่างเงี้ยครับถ้าเราปลูกไว้ต้นไหนขึ้นก่อนก็จะได้ต้นเดียวต้นอื่นก็ฝ่อไปแต่ถ้าเราแกะออกมาก็จะได้หลายต้นขึ้น นะครับได้หลายต้นขึ้น นะครับเพราะ เราเลี้ยงตรงนี้เสร็จนะครับเราก็เอาอินทรีย์วัตถุนะครับ เอามาโรยเลยนะครับโรยอย่างเงี้ยครับ โรยปิดแล้วก็ฟางคลุมครับ ประมาณอาทิตย์นะครับประมาณสองอาทิตย์นะครับก็สามารถแทงขึ้นมาถ้าเราเอาต้นไป ไปใส่ถุงนะครับประมาณสองอาทิตย์ก็สามารถที่จะ ไปใส่ถุงได้แล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ฟางกบๆ นี่คือ การที่เรา พัฒนาเกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้นะครับถ้าหากว่าเกษตรกรสามารถมีองค์ความรู้ตรงนี้หมดทุกคนก็จะสามารถมีแหล่งอาหารนะครับไม่ว่าเผือกว่ามันก็สามารถปลูกในป่านะครับถ้าป่าดีๆก็เอากอยมาปลูกอีกนะครับ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งนะครับเราจะไปเอากอยนะครับเกี่ยวกับเรื่องกอยมาปลูกในป่าป่าไม้ของเรา นะครับว่าเราปลูกป่าไม้ทำยังไงให้ ป่าไม้ของเราสมบูรณ์ให้มากที่สุดนะครับเมื่อสมบูรณ์แล้วมันก็จะเป็นแหล่งอาหารนะครับเมื่อเป็นแหล่งอาหารแล้วเกษตรกรก็สามารถที่จะ พัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง แหล่งอาหารนะครับเวลา แขกใครไปมานะครับสามารถเข้าป่า เราสามารถสร้างป่าได้เองนะครับสร้างป่าแล้วก็หาอาหารในป่าแล้วก็เอามาสู่ เกษตรกรนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับผม วันนั้นเราก็มีโอกาสได้ นำนะครับอันนี้ก็เป็นเผือกหัวใหญ่ นะครับเผือกหัวใหญ่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะขยายไปปลูกนะครับเนี่ยกำลังเต็มไปหมดเลย ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น ต้นขึ้นช่ายนะครับเราก็ไปขอ เวลาเราไปส่งปุ๋ย <coughs> นะครับเวลาเราไปส่งปุ๋ยเนี่ยเราจะเห็นว่า อันนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับเราเพียงเอามาชำไว้เฉยเดี๋ยวเราจะขยายปลูก เพราะนั้นบางทีเราเห็นอย่างเช่นเขามากับกับแก้มเนี่ยต้นเล็กๆต้นไม่ค่อยสวยนะครับเราก็เลยอยากจะมาทดลองปุ๋ยของเรานะครับตอนนี้แค่เราปักชำเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะขยายตอนนี้ก็ใบสวยนะครับเนี่ยครับใบสวยมากเลย เพราะนั้นเราก็เลยอยากจะให้เกษตรกรเห็นหลักความจริงว่าปุ๋ยอินทรีย์สามารถพัฒนาได้สามารถที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหาร เอ็น พี เค ได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามเรานะครับเราก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหารสามารถเอาไปผลิตเป็นอาหารตัวเองได้ทั้งหมด นะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันกด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อต้องการได้สิ่งดีๆจากที่ผม สร้างสิ่งดีๆต่อเกษตรกรต่อพี่น้องประชาชนครับ